เย้เย้เย้ เอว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  เห็นเอวยังเอวมาเอวมา เอว เอวไม่มาเอวขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับผมโอเคอ่ะ
แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยว
เอามาฟ้องมาจับต่อไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเก็บเองไม่เป็นไรครับ
ไม่
นี่ ลง
เดี๋ยวมานี่
ได้ไหมไม่ไม่ เออ เออ
ไม่หิวเงินเลย
อ่า อย่ามันมันถนัดล้วงมากเลยอ่ะ เออ
ล้วงด้วยเหรอ
อ้าว หมายเลขที่ออก หมายเลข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 สิบเอ็ด
สิบเอ
อ่าสิบ็เอ็ดเอ้ยสิบเอ็ด
ด ของหน้ากาก
นักกาคนสวย เย้ อ่าอ่า อ่ามามาเชิญนักกามา มาเดี๋ยวมาต้องจับต้องจับ อ่ะ นักกาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนนักกาจะมอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจับให้ก่อนอ่ะคู่นี้สักเพลง
ลุง
อ้าว
แล้วลุงจับให้ครับ
one two one two three มาเจ๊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 อ่ะเธอคนนี้เต้นน่ารักมากนะฮะ อ่ะขอให้มีความสุขนะครับในวันปีใหม่นะฮะ อ้าว อ้าว
คนดีเก็บได้
เจ๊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 เฮ้ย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  รางวัลที่ออกสิบเจ็ดน้องไม้เหรอ
สิบเจ็ดของพี่คนสวย
ของใครเอ่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเรารายอยู่เรารายอยู่
ตักกา มา กับปาก
เรารายอยู่เรารายอยู่ อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป อ่า อ่าโอเคโอเคโอเคสวัสดีครับผม
คือ สัมภาษณ์ก่อน
What is อ่ะเรื่องเริ่มจากเป็นชาย What is your name? What is your name?
พี่
My name is T โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาได้ไงเนี่ย โอ้โห น้องน้องตี้ไม่ต้องตกใจนะเขาจุดฉลองถึงคิวน้องพอดีเลยนะน้องตี้อยากฟังความรู้สึกของน้องไหม เออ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 อ่ะน้องตี้
สุขหรือเปล่ามาบ้านนี้
วันนี้มาครั้งแรกครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ ครั้งแรกใช่ไหมฮะ เสียงเพราะมากเลยอ่ะ
ก็
ไง
ก็คนเขาสวยอะเนาะ
ละทวยเลยอ่ะ
เห็นคนสวยไม่ได้เลย
ขอขอเล่าสักแป๊บดิเพราะ ตาตาเล่าสักแป๊บ
น้องเขิน โอ้
อันนี้เราต้องดึงหน่อยฮะต้องมีลีลาฟ้องไปไหนฟ้องไปไหนโอเคโอเค นึกว่านึกว่านึกว่าฟ้องทนดูทนดูไม่ได้โอเคน้องอ่ะโอเคอ่ะน้องตี้มาที่นี่เป็นครั้งแรกรู้สึกประทับใจยังไงฮะบอกพี่ๆป้าป้าน้าอาพี่ๆหน่อย
เอาเลย
อ่าบอกลูกบอกบอกบอกเลยลูกบอกเลย
เออไปบอกบอกเขาไปเลยบอกไปเลยลูก อ่า นะฮะนะพวกเรายินดีต้อนรับน้องตี้ไหม
ยินดีต้อนรั
ยินดี
เอา
บ
เย้ น้องตี้มาแล้ว อ่า เอาเพลงวัยรุ่นหน่อยฮะวัยรุ่นหน่อยนะ เอาอินเตอร์ฮะอินเตอร์ อินเตอร์ฮะน้องตี้เอาท่าไหนเอามาแต่งมามาวัดกับพี่เลยมาเย้
ตีแต่งเลยลูก
เย้
เอาแล้วพี่พี่พี่
พี่รู้
มันหัวแก
นี่ นี่ห้าสิบนี่ห้าสิบแล้วนะ
เออ เออ
น้องตี้เท่าไหร่ อามายี่สิบสองกับห้าสิบมาเย้เย้เย้
เจอเสียง
เย้ นี่น่ารักน่ารัก เราเก็บยก
ตัวหลับไปไหนอ่ะ
อ่ะหมายเลขที่ออก หมายเลขที่ออกหมายเลขสิบ
สิบ
อ่ะขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นะฮะ อ่ะอ่ะแกมาน้องนี่น้องอะไรเอ่ยน้องอะไรเอ่ย
ข้าววันนี้
อ่ะ
หา
อ๋อเมื่อกี้น้องกี้นี่ตุ๊กกี้นะอ่า ยิ้มหน่อยลูกยิ้มยิ้ม อ่าเออนะ
รู้สึกว่าครอบครัวนี้เขาจะมีแต่
อ่าเด็กเด็กเออเด็กๆมักมักจะมีความสามารถพิเศษนะฮะอ่ะความสามารถพิเศษตุ๊กกี้อะไรบ้างฮะ
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเอาแนวตั้งมาเป็นเนียนทีลูกเอาแนวนอน
อ่ะ อ่ะความสามารถตุ๊กกี้อะไรบ้างลูกบอกบอกลูกลูกไปเลยเดี๋ยวมีติ๊บเยอะเลย
กระดก
นะ มือมือไม่มีเลย กูกินอย่างเดียวอ่ะ <laughs> โอเคมาตรงนี้ลูกมาตรงนี้มาตรงนี้อ่ะ อ่ะเชื่อว่าเด็กๆอายุเท่าไหร่แล้วลูก สิบ สิบขวบ อ่ะไหนพ่ออยู่ไหนพ่อพ่อมาพ่อพ่อไหนพ่อพ่อชื่ออะไรลูก เออจำพ่อไม่ได้แล้วครับผม
น้องก็บอกดิ
พ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร
โอ้ดี
อุดดี้ไหนอุดดี้มานี่หน่อยอุดดี้มามาอ่ะตบมืออุดดี้หน่อยอุดดี้อ่า
อ้าว นี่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 ช่างภาพเรานะ
อ่า อ่าอ่าใช่
ช่างภาพมือหนึ่งครอบครัวตัวกลม
อ่า เนื่องจากว่าลูกบอกความสามารถพิเศษไม่ได้พ่อต้องรับผิดชอบ <laughs> เอาเพลงมาหนึ่งเพลงเอา
จัดไป
เอาขอดูเอวพ่อหน่อยตุ๊กกี้ขันมาเสียมา
เริ่ม วัน
เน่ผมว่าแล้วเอวพ่ออย่างนี้แหละอ่า
เอ้ย
เนี่ยเอวพ่อเออโอเคโอเค อ่ะไป โอเคเอารางวัลที่ออกเออลุงจะลุ้นเองไหมลูก
เลขที่
ลุ้นเองใช่ไหมอ่ะลุ้นเองเลยลุ้นเองเลย อ่ะ
ให้เสื้อถึงข้างล่างมาต้อง
เอา หมายเลขที่ออกหมายเลข
ไม่
หมายเลขเก้า
ไม่ ถืออย่างเงี้ย
เก้าอยู่ไหนเก้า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 
แต่ข้างล่างอ่ะ ตัวสั่นนะ เฮ้ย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 
เก้าเก้าเก้า นี่ห้า
เฮ้ย
อ่ะเก้า
ของพี่
พี่ใครนะ
มิ้น
พี่มิ้นมาเลย
อ่าเมนมาเมนมา
พี่มิ้นมาเลยครับ
มาเมนมา อ่ามาเมนมาอ่าลูกอ่าลูก
จะมอบง่ายๆไม่ได้นะคะมอบง่ายๆไม่ได้นะคะ
อ่า
เชิญก่อนเชิญก่อน
มิ้นเสริมก่อนลูก
อ่าเอาเลยเลยเลย
มิ้นเสริมก่อนลูก
เชิญก่อนเชิญก่อน
อ่า อ่าอ่าเด้งรับไปเลยลูกเด้งรับไปเลย
ไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าเด้งรับไปเลยอ่า
มิ้นมิ้น
อ่ามามาเดี๋ยวลุงสู้เองมาลุงสู้เอง
มิ้น มิ้นมิ้น เฮ้ยให้เสริมไม่ใช่นี่
โอเคเอาว่าเวลาก่อน อ่ะ
ให้เสริม
อ่ะ อ่ะเอาเอา
เอาใหม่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 
เอาเลยเอาเลยลูกเอาเลยลูก
อีกทีนึงอีกทีนึงขออีกทีนึง
อ่ะ โอเค โอเคอ่าอ่าอ่าโอเคโอเคอ่าเนื่องจากว่าอายุต่ำกว่า ต่ำกว่าสิบห้าปีเรามีรางวัลพิเศษให้นะฮะ อ่าจากพิธีกรนะพิธีกรเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ
อ้าวเฮ้ย
<laughs> ไปไหนลูก
มันเหมือนกันหมดอ่ะ
เอาละเอารางวัลพิเศษสำหรับต่ำกว่าสิบห้าปีฮะ
ใช่สวยด้วยนะนี่ค่ะ
รอยแบบนี้แหละไม่กล้าเต้นนะฮะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เท่าไหร่แล้วไม่เท่าไหร่แล้ว โอ้ย ตอนนี้พอยี่สิบกว่าๆก็เป็นแบบนี้อาเตียนอามามาเฮ้เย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 ้ โอเคโอเคโอเคพอปากพออ้าวจับเลยฮะจับเลย
ไว้เซิร์ฟ
งาน
พอสม
ให้ถือซื่อ
ลูก เอาเอา
พูดตายไปแล้ว
หมายเลขหกของใครเอ่ย
หมายเลขหก ของนาโอ๊ต
ของมาโอดีมาโอดีมา
ที่ได้
มาพี่เต็บเอาเอาขอหนึ่งเพลงเอาปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปจะหยุดเมื่อไหร่ปล่อยไป
โอ้ยแน่นอนอ่ะ มิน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 ถอยมาลูกถอยมาถอยมาถอยมา
อ้าว รอจับอยู่นะคะ
มินถอยมาลูกถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมาอีกหน่อยแล้วดันเข้าไปดัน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 
อ๋อดันเออเออ โอเคอ่ะส่งมอบความสุขให้หลานๆนะครับผม ขอให้มีความสุขตลอดปีใหม่เทินเย้ โอเคอ่ะพี่โอ๊ต อ่าเห็นสาวๆไม่ได้นะ พี่เล่นซะนานเลย <laughs> นะเห็นสาวๆฮะ ขอบคุณครับผม
ไม่ได้ไม่กล้าเต้น
พี่ทำไมต้องถกเป้าเลยอ่ะพี่อ้าวอ้าวพี่โอ๊ตอ่ะจับเลยพี่จับเลยอ้าวนี่ชะตากล้องเรานะฮะพวกเราทั้งหมดจะลง YouTube นะพรุ่งนี้นะครับ อ่ะหมายเลขที่ออก หมายเลขที่ออก หมายเลขหนึ่งของไทยของไทย
นั่งหนึ่งเอาไว้ได้เงินได้เงิน
อ่ะ อ่าแม่แม่จะโชว์สัก step ไหมแม่ อ่าอ่าเดี๋ยวแม่โชว์ step หน่อยเน่ เย้เย้ เย้ ยิ้มหวานเลยนะนี่ของแท้อยู่นี่นะของแท้ เอ๊
เรียบร้อยมากเลย
เจอสเต็ปแม่ยายไป
โอเค
โยก
อ่ะโอ้โหโอ้โหจะขอเพิ่มจะขอเพิ่มแม่ เออ จะขอเพิ่ม
โยกก่อนโยกก่อน
เออเนี่ยเริ่มเติม
หมายเลขที่ออกหมายเลขแปดครับหมายเลขแปด
เอา เต้นก่อนได้ไหมอ่ะก่อนก่อน
เออนี่พัดเป็นพัดที่น่ารักมากเลยนะเออ
เอาใหม่ยังไม่
หอมแก้มไหม
เออ
หอมหอมแก้มนะหอมแก้มนะ น้องตุ๊บด้วยลูก
มีติ๊บด้วย เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ยัง
อ๋อยังเหรอฮะ
ตื่นเต้นก่อน เอาเพลงนั้นน่ะเพลงที่เราจะตามท่านได้
เออพอพอโอเคโอเคแม่เหนื่อยแล้วแม่เหนื่อยแล้วแม่รับรางวัลไปด้วยขอบคุณแม่มากมาสร้างความสุขให้กับพวกเรานะฮะโอเค นะฮะเอาแล้วว่าเราเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะฮะ รางวัลที่ออก พัดลมยังไม่ออกนะพัดลมยังไม่ออกนะครับ รางวัลที่สามอยู่นี่ อ่าฮะอ่าฮะ มีมีสร้อยด้วยมีพี่นายาคนสวยที่สุดด้วยโอ้ยโอ้ยสวยที่สุดมามามา โอเคโอเคโอเค
เต้นยอแตก
เอาเอาผมรู้สึกร้อน โอเคเอาเอาคงนานหน่อยให้กว่าจะได้รางวัลนี้นะครับ เอาโอเคฮะอ่ะ ส่งความสุขให้กับหลานๆนะครับมีความสุขมีทิปด้วยมีทิปด้วยโอ้ยมีทิปนะฮะ เดือนนี้ผมทั้งเดือนหมดแล้วพรุ่งนี้อดนะ อ้าวเป็นรางวัลพิเศษสำหรับหลานๆนะโอเค อ่าอ่าใครใครอายุไม่ถึงสิบห้ามีไหมครับผม
ผมครับ
ไม่มีใช่ไหมโอเค โอเคอ่ะโอเคโอเคถึงที่ยาแล้วล่ะ จะจะจับแล้วเหรอ อ่ะอ่ะ หมายเลขที่ออกหมายเลข สิบห้านะสิบห้าอยู่ไหนเอ่ยสิบห้าคือเจ้าของรางวัลยังงงว่าของผมเหรอ เพราะฝากฝากเพื่อนซื้อฝากเพื่อนซื้อ โอเค อ่า นี่คนนี้ต้องจัดเต็ม จัดเต็มมาเลย ไปแล้วเหรอฮะ
เอาแม่ก๊อฟ
มาตาพดมาตาพด มาเอากับผมหน่อยมา อ่ะเล่าเด็กตายเด็กตาย คือ อ่ะ
เอวเอวเอวไม่ใจดีจริง
อ่ะ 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 อ่ะผีแรงตายผีแรงตาย
แรงไม่ใจได
เออ้แล้วไว้ใช้ได้นะเออเออ
เอ่อชับก็ไม่ชับจริงแต่เอวเอวไม่
มามาพี่มา มากางขาพี่กางขาพี่พี่เจ้าท่าไหน โอ้โหท่าแกโหพี่เอาไปเอาไปเอาไปเอาไหมไหนท่าพี่มา เย้ อ่าโอเคโอเคอันนี้ตาของพวกเรานะฮะโอเคขอบคุณครับขอบคุณมากครับโอเคเอาตาจับเลยตาจับเลย อ่ารางวัลที่ออก รางวัลที่ออก เย้ ของใครเอ่ย
ของของของแม่ย่าหนูอ่ะ
เด็กเลขไหน เป็นของแม่แฟนหนู
แม่แฟนหนู
อ๋อแฟนหนูอ่ะงั้นหนูมอบแทนแฟนอ๋อ
แม่แม่แม่ย่าแม่ย่า
ฮะ
ไม่ยาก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 
อ๋อ อ๋อเออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
วัน
โอ้ย โอ้มาถึงมาอ๋อยังเหรอยังเหรอโอเคมามา
ยังยังยังไม่จบ
มา อ่าอะไรนะอะไรแฟนนะเมื่อกี้แม่แฟนอ๋อ โอเคแม่แฟนเอาจับแทนแม่แฟน
มิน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 
อ่ามาจับแทนแม่แฟน
ไหนเยอะก็นี่ไง
โอเค
เฮ้ย
มันก็ยังไม่ได้ ไม่ใช่จะสลับ คนนั้นยังไม่ออกพี่นะนะสองผัวเมียเนี่ยนะ
อ่ะเบอร์ที่ออกเบอร์สิบสี่ของใครเอ่ย
พี่วายอยู่ไหนพี่วายอยู่นู่นมาแล้วพี่วามาเลยโอ้โห
พี่วาพี่วา เออมาแล้วมาจิงโจ้มาเลยอ่า อ่านี่เขาขี่ขี่มาไกลอ่ะพี่ครับพี่ก็พี่ครับ
หนักดีมากเลยตัวนี้
ในโทรศัพท์อยู่ไหน
เอาเอาน้ำแข็งมาใส่น้ำโซดาใส่นะ
กินได้ทั้งหนึ่งสองสามสี่ครั้งไว้
นี่พระมาซะแล้ว
นะนะ
อาจับเลยพี่ป้าจับโอ้ประจับโอเคเอาสักหน่อยน้องอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เอาตั้งหน่อยตั้งหน่อยจะได้โชว์
อ่ะ อ่ะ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 
เอา นะ
อ่ะหมายเลขที่ออก
เดี๋ยวไปตัดต่อนะวันนี้เนี่ย
หมายเลขสิบสอ
สิบสองของใครเออ
งสิบสองของไทย ออกมาเจ๊เจ๊
อานาเต้ยอานาเต้ยมานาเต้ยมา
เอาเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมามาเลยน้องมาเลยเจ๊เจ๊
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กบยังไม่เห็นกบ
ว้าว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 
เอาดูเอาใหม่เอาใหม่ เย้เย้เอ๊
เก่งนะมึงอ่ะ
ว่าแล้วทำไมกบยิ้มลีลาดีนี่เองนะ โอเคเอาเอาเอามาไปน้องกันหน่อย โอเค นะเอาไปนอนคืนนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิดได้คิดได้
เอาเพลงมันมันหน่อยเพลงมันมันหน่อย
กบ คืนนี้จัดให้เลยนะ เพลงมาเพลงมา
เต้นเดี๋ยวชงเล่าให้แจ่มๆเลย
ฮะ เอ๊ะผมรู้อยู่เยอะ
มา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  นี่นี่นี่ดีเจเขาจัด
ดีเจคืออาปาก
โอเคโอเค
ดีเจคือ
ดีเจมันอ่ะ
มันเป็นอะไรที่ความสุขนะ
เย้หมายเลขที่ออก
เลขที่ออก
หมายเลข ห้าใครเอ่ย
ห้าเก้า
นัมเบอร์
อ่ะ
จะได้อิ่ม
ของใครเอ่ยชิ้นนี้ของใคร อ๋อแม่นางโอเคโอเคโอเคอ่าให้แม่นาง
เที่ยวอ่ะ
แก้วใคร
อ่าน
เจ้าถือแก้วไฟไป
การคนหล่อ
นี่ของข่อยอีกแล้ว
เออ
รูปร่างของพี่ก็ได้พอมาเถิดน้องมาแต่งงานกันเออ
ไป นะ
อ่ะ เออเหลือแค่สองรางวัลสองท่านนี้เจอหนักแน่นอน เย้ อ่ะผมให้จับเลยใคร
กบไง
ใครที่เหลือมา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 
กบไม่ลงเหรอ
มามา ก็เธอสวรรค์เลยนะ ทำไมน้องไม่แต่งงาน
อ๋อรางวัลแรก
โอเค อ่ะเรามีสมาชิกใหม่ฮะ
อ่า
อ่ะ อ๋อ ใช่ไหม อ่าเข้ามาใกล้ๆพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่กัดนะฮะ Where you come from?
แลกกันเลย
ก็แลกกันเลย
อ๋อลาวลาว Where you come from? ลาวโอเคอ่าประเทศ
เออ
มาอยู่ที่ประเทศไทยนานได้ยังครับ
น้องกับป้านาง
อ๋อสองปีแล้วเหรอมาทำงาน
เออแลกกันเอง
ชื่อจริงชื่ออะไรชื่อเล่นชื่ออะไรแฟนมีแล้วยัง
ไอ้
สสลอเสลยแล้ว
มีสัญชาติ
อ่ะอ่ะอ่ะคือผมอยากจะสาวๆสดชื่นสดชื่น
นั้น
นวัด
อ่ะ
นวัด
อ่ะอย่าง
อ่ะ
ภาษาวันนี้ภาษาอีสานวันละคำโซโลเซเล
นี้
ตาตาตาแปลผมทีผม ผม โอเคอ่ะ
เฮ้ย
สนุกดีนะน้องนะ
เฮ้ยเฮ้ยตกลงเนี่ยบ้านเรามันกี่ภาษาวะเนี่ย
อ่ะ สนุกดีนะ อ่ะชื่อเล่นชื่ออะไรครับผม ชื่อน้องเมย์ ชื่อจริงฮะชื่อจริงครับผม น้องแก้วตา
ตาดวงใจ
โอเคแก้วตาดวงใจนะโอเคมานี้เป็นยังไงมีความสุขไหมครับ
มวนไร
ม่วนไหล ตาแปลผมดีม่วนไหลแปลว่าอะไร
คือถูกใจ
อ๋อ
สนอก
อ๋อ
สนุก
สนุก
สนุกโอเค อ่าน้องอยากสนุกกว่านี้ไหมอ่ะ
สิพาไปโดดสระบ่
อ่ะ
โดดสระ
เออจริงๆนะคนมาใหม่ก็ต้องฉลองใช่ไหมไอ้ต้องรับน้องใช่ไหมฮะ
ใช
ใช
ต้องรั่บน้องกระโดด
่ ขอเพลงมันมันหน่อย
ไม่ต้องรับน้องกระโดดสระก่อน
ไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวตามงม
โอเค อ่ะมามาพร้อมสนุกกับพี่ยัง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอาเสียงตบมือตบมือมาเอ๊ะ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 ใช้ได้ใช้ได้เอาต่อน้องอีกนิดนึงพี่กำลังเคลิ้มอยู่เลยเฮ้ย
เอ้ ย
เย้
ไม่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 
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากนะ
เดี๋ยวไปเรียกยอดไลค์จากไอ้ครอบครัวตัวกลม
อ่าเดี๋ยวน้องไปรับรางวัลจากตากล้องนะนะยูทูบนะยูทูบเบอร์เรานะฮะโอเคอ่ะต้องจับไหมเนี่ย
ครับเลยครับเลย
ต้องจับนะฮะ
จับ
อ่าน้องจับนะครับจับ
จับเลยครับ
จับนะฮะจับจับจับ
ของใคร เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
บาส
เอ้ย
ถ้างั้นเดี๋ยวจับไปก็ได้
เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอเค โอเคอ่ะอ่ะน้องจับเลยครับจับเลยนะโอเคนะ อ่ะรางวัลที่ออก อ่ะเบอร์สองเบอร์สองของใคร
สองพ่อ
ของไอ้พ่อโอ้โหโชคดีมากเลยโชคดีมากเลย อ่าฮะ
ให้ซองด้วย
อ่า อ่าให้ซองเลยนะอ่าอ่าอ่ารับเลยครับรับเลยครับผมจะโชคดีมากเลย
และแล้วไอ้ไอ้ซองเนี้ย
เออ มัน
สองวง ลำวงสองวง
นิ่งๆ
Happy New Year หลังจากนี้เราฟรีสไตล์
มาดังๆมาพี่ด้วย
ทีม เช่นจะได้จุดเออบอกว่า ว่าเออบอกป้องเรียน
ว่าเจ๊จับ
ก็ สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มีความสุขตลอดปีใหม่นะครับ
ไม่เป็นไรนะนะ ได้พอดี เอาเพลงเจ้าภาพจุดเจริญเลยล่ะ เอาปีใหม่แล้วเขาดาวแล้วพวกเรา เย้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 สวัสดีอ้าวเชิญ อ่ะปีใหม่ปีใหม่สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ